ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณ
คุณต๋อยครับ
มาแล้วจ้ะ
และแน่นอนเลยนะครับท่านผู้ชมครับตื่นเต้นและดีใจมากวันนี้นะวันนี้แล้วนะครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยก
ครับเราจะอยู่กันที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับลานกิจกรรมชั้น จี ครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเลยครับ
เจอกันแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไป
ใช่ สามคน
สามคน
อืมเตรียมท่าก่อน เวลาเราจะถ่ายรูปถ้ามาหาเราเราจะจะเอ๋ด้วยถ่ายรูปกันได้นะครับพูดคุยกันได้ทุกอย่างได้หมดเลยนะ
ครับ
ใช่
ครับเจอกันวันนี้นะฮะวันนี้เลยคือเซ็นทรัลนครปฐมลานกิจกรรมชั้น
ครับ
จี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
สิบเก้า ตุลาคมนะครับวัตถุดิบทั่วประเทศนะครับพุ่งเข้าไปที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับและครัวคุณต๋อยยืนยันว่าเราปรุงสดๆที่ครัวร้อนด้านนอกแล้วก็จากนั้นก็เอาเข้าไปให้กับทุกท่านได้อร่อยอร่อยกันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพด้านในเซ็นทรัลนครปฐมครับ
ร้านเด็ดร้านดีร้านดังมาหมดและรับรองได้อย่างหนึ่งว่าครัวคุณต๋อยต้องอร่อย
อร่อย
นั่นคือ
ครับ
เรา
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากกันอีกนะฮะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเออมันก็น่าสนใจดีนะเวลาคนเราคิดได้แล้วก็ทำอะไรได้แบบนี้ท่านเคยเห็นหรือเปล่าเขาเรียกว่าคอร์นด็อกท่านคงเคยเห็นแบบคอร์นด็อกแต่ว่าอันนี้จะเป็นคอร์นด็อกข้าวจี่
ครับเป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เด็กๆสามารถทำได้นะครับแล้วก็อย่างที่อาต๋อยแนะนำเสมอว่าให้คุณเตรียมวัตถุดิบใส่ถ้วยไว้ให้เรียบร้อยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ง่าย
แบบนี้เลยแล้วก็ลงมือทำนะครับข้าวปั้นสอดไส้ไส้กรอกแล้วนำไปย่างในกระทะนะครับทำเป็นอาหารทานเล่นหรือว่าทานจริงจังสำหรับหนึ่งมื้อได้เลยนะครับอันนี้ส่วนผสมนะครับเรามาดูใช้ ข้าวหอมมะลิหุงสุกนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไส้กรอกสี่ชิ้นครับ
นี่ครับ
บรอกโคลีลวกสับละเอียดหนึ่งส่วนสี่ถ้วย นะครับแครอทลวกสับละเอียดหนึ่งส่วนสี่ถ้วย มอสซาเรลล่าชีสขูดนะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วย สาหร่ายโรยข้าวนะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับมายองเนสนะครับสองช้อนโต๊ะไข่ไก่หนึ่งฟอง ก็มาเหลือซอสนะครับว่ามีซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ดสำหรับเป็นเครื่องจิ้มนะครับวิธีทำนะครับ
ใช่
เริ่มต้นจากการนำไส้กรอกครับมาเสียบไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมไว้ก่อน
ครับ
นะครับจากนั้นอยู่ในชามผสมที่พี่โก้กำลังทำอยู่อันนี้เป็นการผสมข้าวกับบรอกโคลีแครอทแล้วก็มายองเนสนะครับคลุกทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปแล้วก็สาหร่ายตามลงไปแล้วก็คลุกทั้งหมดให้เข้ากันอีกจากนั้นนำข้าวที่คลุกไว้เนี่ยนะครับ มาปั้นเป็นทรงรีแบนๆนะครับแล้วก็กดให้แน่นแล้วก็นำไส้กรอกเสียบไม้เนี่ยมาวางบนข้าวจากนั้นก็ใช้มือนะครับแบบที่พี่โก้ทำห่อข้าวให้มิดตัวไส้กรอกแล้วก็บีบครับพยายามบีบแล้วก็กดให้มันแน่นๆจากนั้นครับชามที่เราตีไข่ให้เข้ากันเนี่ยครับไข่ไก่อันนั้นปุ๊บทาลงบนข้าวห่อไส้กรอกให้ทั่วครับ นี่นี่นี่ทาลงไปใช้แปรงนะครับทาแบบนี้เลย
โก้นี่เก่งจริงๆนะครับท่านเห็นนะนี่เขาทำเองทั้งหมดเลยนะครับที่ว่านี่นะอย่างเดียวที่เขาไม่ได้ทำจริงเลยนะครับ
เพื่ออะไรครับ
เขาไม่ได้ไปทำไส้กรอกมานะไส้กรอกซื้อมาไม่งั้นมันนี่คือทำเองหมดเลยนะตอนตั้งแต่ทำไอ้ข้าวมันบางๆก่อนนะฮะแล้วก็เอามาม้วนใส่ไส้กรอกแล้วตอนนี้จนมาถึงทานแล้วแล้วเสร็จแล้วก็เอาไป
ใช่ครับ ตั้งกระทะครับแล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยทาลงไปเล็กน้อยนะครับจากนั้นนำข้าวที่เราห่อไส้กรอกนะครับมาจี่ลงบนกระทะ พอจี่ปุ๊บทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มพลิกกลับข้างครับ ให้ทั่วเลยให้จนแบบส่งกลิ่นหอมสีขึ้นมาสวย
ทิ้งไว้แป๊บเดียวครับแล้วกลับข้างครับ
พร้อมเสิร์ฟกับซอส
แหมอ่านรู้กับข้าง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วฮะกลับไอ้นี่นะไส้กรอกเดี๋ยวไหมฮะโอเคครับไปเรื่อยๆอ่าต่อไปครับ
ใช้เวลาพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้
นี่
นี่พอสุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับจะมีความกรอบของด้านนอกก็คือแบบผิวมันจะถูก ปลุกปรุงจนสุกอะครับแล้วก็ข้าวข้างในก็จะเริ่มสุกทั้งหมดหอม
จริงๆทั้งหมดมันสุกหมดเลยแล้วเพราะว่าข้าวสวยก็เราก็ทำมาสุกหมดแล้วใช่ไหมกลายเป็นข้าวสวยไปแล้ว
มันสุกหมดแล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันข้อดีคือตรงไหนวะ มันการเลี่ยน
กันเลี่ยน
ชีวิตนะการเลี่ยนของชีวิตมันเบื่อบางทีจะกินอะไรก็ไม่รู้เช้าตื่นมาจะกินอะไรหรือว่าบางทีกลับบ้านเย็นจะกินอะไรไม่รู้ถ้าท่านทำอันนี้ไว้นะฮะเสร็จแล้วเอามา
โอ้สนุกเลย
มาอบในเตาติ้งได้นะใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ warm ได้อีก warm ได้
มา warm warm ได้ในเตาติ้งท่านก็มีอะไรกินอร่อยอร่อยอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับก็จะเป็นอะไรที่สนุกอันนี้เขาเก่งจริงนะ
อีก
ผมไม่ได้พูดเล่นเขาเขาเก่งจริงนะครับ
พี่โก้น่ารักมาก
ไม่ไม่ควรควรออกจากรายการแล้วไปทำไอ้นี่ขายเลย ไม่เอา
มันก็ไม่มีคนซื้อ
ไม่เอา อ๋ออ๋อไม่มีคนซื้อเหรอครับเพราะว่าเขาเขาซื้อเขาทำก็ขาดทุนครับดูดูดูเวลาเราทำสิครับเราทำอันขนาดนี้เองฮะแล้วดูที่เขาดูที่เขาทำเนี่ยนี่ดูดิฮะ
คือมัน มันต้องมัน เปลืองข้าวอะ
เราทำยังไงเขาก็ขาดทุนครับยังไงครับเปลืองข้าวมากเลยฮะ
โอ
ท่านอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพวันนี้เราจะเจอกันที่เซ็นทรัลนครปฐมเราสามคนไปที่นั่นนะครับ
้ ครับ
มาทักทายกันมาถ่ายรูปมาสนุกสนานกันและที่แน่ๆครัวคุณต๋อยต้องอร่อยเราเตรียมมาให้ท่านหมดเรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องห่วงเลยนะครับร้านเด็ดร้านดีร้านร่วมร่วมเจ็ดสิบร้านรออยู่ที่นั่น
อร่อย ใช่ครับ ครับ
หกถึงเจ็ดร้อย เมนูรออยู่ที่นั่นอย่าพลาดวันนี้เจอกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมูลงรูครับ นี่มันเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมันน่าเที่ยวมาก
อร่อยไอการย่างไฟเนี่ยมันจะมีกลิ่นของกระบอกไม้ไผ่มันนิด
อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
กินเอารวยไปให้สุดแล้วมาหยุดที่รู
ครัวคุณต๋อย